เด็กดื้อของนายมาเฟียตอนที่สิบเจ็ด เมื่อคิดรู้ว่าทั้งโกศลและวสุมาที่บ้านของน้ำเหนือและนินจาก็รู้สึกเป็นห่วง เขาอยากจะเตือนเรื่องสองคนนั่นว่าอันตรายแค่ไหน แต่นินจาแทบจะไม่อยากจะมองหน้าเขาแล้วทุกวันนี้ จะให้เขาพูดยังไง แต่มันก็อดไม่ได้ เขามาหานินจาที่บ้าน เจอนินจาออกมาที่หน้าบ้านพอดี มันก็เท่ากับเป็นใจเลยทีเดียว ไปด้วยกันหน่อยสิ มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย นินจาพยักหน้าก้าวขึ้นรถไปกับเขา คิดเองรู้สึกแปลกใจ ทำไมนินจาถึงยอมมากับเขาง่ายๆ หรือว่าจะหายโกรธเขาแล้ว แต่มันก็ดีเลยแหละ ถ้าหายโกรธแบบนั้น ขับรถมาไกลแสนไกล มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีอะไรก็ว่ามาเลย ไหนๆก็มาแล้ว สั่งอาหารก่อนดีกว่า เฮ้ย ตามใจสิ นินจาพูดพร้อมกับเหลือบมอง ก็มากับเขาแล้วนี่ ก็อยากรู้ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร กินไปด้วยคุยไปด้วยจะดีกว่าไหม ก็แล้วแต่นายเหอะ แต่ว่าพูดเร็วๆก็ดีนะฉันอยากรู้ว่าเรื่องอะไร ถ้ามันไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันก็จะกลับ เกี่ยวสิ ถ้าไม่เกี่ยวแล้วจะมาพบทำไม นี่ นายจะว่าฉันโง่เหรอ เปล่า ยังไม่ได้พูดเลย เฮ้ย คิดจะทำอะไรพูดอะไรก็ผิดไปหมดเลยว่าเรา เฮ้ย คิดคิดในใจ คือ ฉันรู้ว่าเมื่อวานนายโกศลกับวสุมาที่นี่ หมายถึงที่บ้านน่ะ ก็ใช่ นายรู้จักสองคนนั่นด้วยเหรอ ก็อย่างที่รู้ ฉันรู้จักนายวสุ และนายโกศลด้วย รู้ดีพอๆกับตัวฉันเอง ฮะ แล้วยังไง คุณวสุเขาก็เป็นเพื่อนของน้ำเหนือ เคยช่วยน้ำเหนือไว้นายก็รู้ไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่หมอนั่นมัน มันอะไร มันเป็นมาเฟีย ฮะ หมอนั่นมันเป็นมาเฟีย นี่ จะเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่เชื่อ ตามใจ ไม่เชื่อก็ตามใจ แต่หมอนี่นี่แหละ ที่ ที่ทำร้ายนินจา และทำร้ายจอแดน อะไรนะ คืออย่างนี้ ฉันจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยก็ได้ พอนินจารู้เรื่องทั้งหมด ทั้งหมดจริงๆ คิด วสุเป็นมาเฟียรวมถึงจอแดนอีกด้วย โอ้ นี่เขามีชีวิตผูกพันกับกลุ่มมาเฟียกลุ่มนี้ แล้วแถมหมอนี่ยังขัดแย้งกัน และลากเขาไปซวย วสุเป็นคนทำร้ายเขาเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย และที่สำคัญ พวกนี้เป็นมาเฟีย ตอนนี้เขามองหน้าคิด ไม่เชื่อเหรอ ฉันไม่ได้โกหกนะ เชื่อ เชื่อแล้ว แต่คนอย่างวสุเขาดีแสนดีขนาดนั้น นั่นแหละที่ไม่เชื่อ ฉันไม่รู้เหตุผลหรอกนะว่าทำไมวสุถึงปล่อยนายมาไล่ ปกติมันไม่เคยปล่อยใครให้รอด จอแดนก็เกือบตายเพราะมัน แต่พวกนายก็ทำผิดกับเขาใช่ไหมล่ะ หักหลังกัน ฉันยอมรับว่าจอแดนทำผิดจริงๆฮึ แล้วนายโกศลล่ะ นายโกศลเป็นเจ้าของคาสิโน มันโหดมาก แต่ฉันไม่ได้เป็นศัตรูกับเขา อีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้จัก เขาเป็นเพื่อนของพี่เต๋า นั่นแหละ จุดประสงค์ของมันก็ต้องมีอยู่แล้ว ไม่งั้นมันจะไปที่นั่นทำไม เฮ้ยให้ตายเถอะ ทำไมมีแต่เรื่องยุ่งๆเนี่ย แล้วฉันจะทำยังไง ถ้าเกิดคนพวกนั้นเข้ามา ทำความรู้จักคนในบ้านของฉัน เพื่อจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นเพราะนายใช่ไหม มันต้องการอะไรจากนายหรือเปล่า แล้วจะใช้ฉันเป็นเครื่องต่อรอง โอ๊ย แต่ฉันสองคนพี่น้องไม่ได้สำคัญต่อนายเลยนะ เออ เรื่องนั้น ฉันว่ามันอาจจะใช่ ฮะ ฉันสำคัญกับพวกนายยังไงเนี่ย ก็มีบุญคุณกับฉันไง ที่ช่วยชีวิตจอแดนเอาไว้ มันคงคิดว่าจะใช้น้ำเหนือกับนินจาเป็นที่ต่อรอง แน่นอน โอ้ พระเจ้า ฉันขอโทษที่ต้องทำให้วุ่นวาย แต่ฉันก็เจรจากับวสุแล้ว หมอนั่นมันก็ตกลงว่า จะไม่ทำร้ายนินจากับน้ำเหนือแล้ว แต่มันก็วางใจไม่ได้ เฮ้ย ตกลงแล้ว นายก็ก็ยังกังวล สรุปแล้ว หมอนั่นก็ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม ใช่ นินจา ให้ฉันดูแลครอบครัวนายเถอะนะ ก็นายเป็นคนพูดเอง ว่าฉันก้าวออกมาจากบ้านแล้ว นายจะไม่สน สนสิ ตอนนั้นฉันพูดจริง แต่ตอนนี้ไม่ใช่บุญคุณแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะทดแทนด้วยบุญคุณ แต่มันเป็นเพราะว่า ฉันเต็มใจทำต่างหากล่ะ เพราะอะไร ฉันถามได้ไหม ขอไม่ตอบแล้วกัน แต่ฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้อ่ะ เฮ้ย เอาเป็นว่าฉันให้คิด ว่าจะให้ฉันดูแลคนในครอบครัวหรือเปล่า นินจาตัดสินใจเองแล้วกัน แต่ฉันขอไม่บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากทำอย่างนี้ แต่ไม่ใช่เรื่องเพื่อตอบแทนบุญคุณแน่นอน เพราะเรื่องนั้นมันจบไปแล้ว คิดพานินจามาส่งที่บ้าน เห็นน้องชายกำลังคุยโทรศัพท์ น้ำเหนือวางพอดีเมื่อเห็นพี่ชายมา คุยกับใคร พี่วสุน่ะ พรุ่งนี้เขาจะมารับฉันไปเที่ยว นายจะไปด้วยกันไหม ไปสิ เฮ้ย ร้องทำไม ก็ชวนเองไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่น่าชวนเลยอ่ะ ทำไมไม่อยากให้ฉันไปขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ก็บอกตรงๆเลยนะว่าฉันชอบพี่วสุอ่ะอยากไปกันสองคนที่ชวนนายก็เพราะชวนไปงั้นแหละ น้ำเหนือ แกไม่เคยชอบใครง่ายๆทำไมถึงชอบเขา ก็เขาช่วยฉันไว้ แค่นั้นเหรอ ไม่ใช่นะก็มีหลายๆอย่างก็ไม่รู้ทำไมก็ชอบไปแล้วจะให้ทำไงเล่า ชอบแค่ไหน ก็อยากเจอหน้าเขาทุกวัน ถ้าไม่เห็น มันมันเหมือนคน คนเอาละเอาละไม่ต้องตอบก็ได้ฉันรู้แล้วว่าชอบเขามาก เฮ้ยเป็นเอามากนะเนี่ย นายมีอะไรหรือเปล่าทำไมอยู่ๆถึงถามเรื่องนี้ล่ะ ไม่มีอะไร แล้วพรุ่งนี้นายจะไปกับฉันจริงๆหรอ ไป โอ้มี อะไรเนี่ยรู้ว่าฉันชอบเขาแล้วยังจะไปอีก ก็ไปก็อยากชวนเองช่วยไม่ได้ นินจาเดินหนีไปแล้ว วันต่อมาตอนนี้ร้านขนมได้เปิดแล้วซึ่งแม่แม่ของเขารวมถึงน้อยแม่ของโมเดลก็อยู่ที่ร้านขนมนี่ ส่วนตลาดสดก็เป็นหน้าที่ของเขาสองคน มีเต่าเข้ามาช่วย พ่อขายผักเสร็จตอนนี้น้ำเหนือก็กำลังแต่งตัวรอว่าสุมารับ นินจาก็เหมือนกันแต่มีเหรอที่เต่าจะไม่ไป เต่าขอติดตามไปด้วยนินจาตกลงทันทีทำให้น้ำเหนือ ยิ้มเจือนๆพอวสุมาถึง เห็นทั้งสามยืนรออยู่แล้วเมื่อรู้ว่าจะไปด้วย วสุยิ้ม น้ำเหนือนั่งคู่มากับวสุด้านหน้าส่วนเต๋าและนินจานั่งทางด้านหลัง เต๋าจงใจที่จะหลบหน้าโกศล ส่วนนินจาก็จะตามไปดู ว่าน้องอยู่กับวสุนั้นจะปลอดภัยไหมมันก็คงเป็นห่วง วสุขับรถไปไกลมากพาน้องไปทานอาหารทะเล ทำให้เต่าเนี่ย อมยิ้มเลยทีเดียวเป็นอะไรที่ชอบ แต่สิ่งที่นินจาสังเกต คือเต่าคล่องแคล่วมากไม่ว่าจะแกะปู หรือแกะกุ้ง ถ้าเป็นคนธรรมดา ไม่แกะไม่เป็นแน่ๆแม้แต่ตัวเขายังทำไม่เป็นเลย ซึ่งเต่าเองก็บริการแกะให้เกือบทุกคน น้ำเหนือ เหลือบมองวสุ ถึงไม่ได้มาสวีทกันสองคนแต่ก็ใช่ว่าจะหวานไม่ได้ วสุพูดน้อยมากเพราะว่ามีพี่ชายมาด้วยรวมถึงเต๋า มันคงรู้สึกอึดอัดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ วสุเห็นคิดต่างหาก หมอนี่ตามเขามาอย่างนั้นเหรอ เพราะสายตาของมันจ้องมองมาที่เขา เออและที่สำคัญ เขาก็ไม่คิดจะไว้วางใจคิดอีกด้วย เป็นอะไรล่ะครับพี่วสุไม่สนุกหรอครับ สนุกสิกินเยอะๆเลยนะทุกคนเลย น้ำเหนือ ครับ พี่ พี่ อ่ะนี่แกกินกุ้งนี่ฉันจะแกะให้แกนะน้ำเหนือ วสุกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับน้ำเหนือ แต่พี่ชายก็มาขัดซะก่อนเขาหันไปจิปากเล็กน้อย ซึ่งทำให้นินจาแอบขำ ตั้งใจจะขัดน้องชายนั่นแหละ เขาหันมาจับมือวสุหมั่นไส้พี่ชายวสุอมยิ้ม ถึงไม่ได้มากันสองคนแต่เขาก็ดีใจ น้ำเหนือเป็นคนที่น่ารักมากยิ้มหวาน มันทำให้เขามีชีวิตชีวาอย่างบอกไม่ถูก ส่วนทางด้านเต๋าก็ตั้งหน้าตั้งตา บริการให้คนโน้นคนนี้แกะปูแกะกุ้งโดยที่ไม่รู้เลยว่า โต๊ะด้านหลังของเขาที่หลังแทบจะชนกันนั้น คือโกศลที่ตามมา พอรู้ว่าเต๋ามาอยู่ที่นี่ เขาก็ตามมาทันที เต๋าเอง ก็เริ่มกินของตัวเองบ้างแต่ไอ้โต๊ะข้างหลังนี่สิ ทำไมมันเอาโต๊ะมาดันโต๊ะเขาดังกึกกึกกึก เอ๊ะ ชักโมโหแล้ว พอเขาหันไปมองเท่านั้นแหละ โกศลหันมาพอดีและขยับแว่นดำ เฮ้ยมันตามมา โกศล เต๋าพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา ดูเหมือนเขาจะแต่งตัวเนียนๆแบบไม่ให้เรารู้ด้วยดูสิ จำแทบไม่ได้เลย เฮ้ยหมอนี่ตามมาจนได้สินะ เป็นอะไรพี่เต๋าอ๋อไม่เป็นไรหรอก จากนั้นโกศลก็กระซิบมากระซิบกลับมานั่นแหละบอกให้ออกไปคุยกันข้างนอกถ้าไม่ออกไปแล้วก็มีเรื่องแน่ ซึ่งเต๋าเองก็ขอตัวไปห้องน้ำเพราะกลัวคำขู่ของโกศล โกศลตามไปติดๆและดึงแขน ของเต๋าออกมาอย่างด้านนอกยังลานจอดรถ ปล่อยฉันนะ นี่นาย เจ็บนะ เฮ้อเจ็บเหรอ แล้วใครใช้ให้หนีตามมันมาหนีตามที่ไหนเล่าก็น้องเขาชวนให้มาที่นี่ แต่เราคุยกันแล้วว่าจะมาด้วยกัน จะอยู่กับฉันหนึ่งวัน ก็ก็ ฉันไม่ได้รับปากนี่เฮ้อ เหรอไม่ได้รับปากอย่างนั้นเหรอแล้วนี่จะเอายังไง จะไปด้วยกันหรือกลับไปกินกับมันไอ้วสุนั่น แหม ก็ต้องกลับไปสิไม่งั้นเขาก็ต้องสงสัย เล็กอย่างฉันไปตอนนี้ที่จะอยู่กับนายเต็มวันหรือไง เอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้วกันนะ นายกลับไปก่อนเถอะเอาไว้พรุ่งนี้จะได้อยู่เต็มวันเลยไงถ้านายลากฉันกลับไปตอนนี้ก็อยู่ไม่เต็มวันนายจะเสียเปรียบเอานา เออจริงด้วย เอางั้นก็ได้ ฮึ แสบนักนะคราวนี้ก็อย่าเบี้ยวอีกล่ะ ถ้าเบี้ยวอีกคราวนี้พ่อจะถล่มให้เละเลย ทั้งที่ห้อง ทั้งที่บ้าน บ้านใคร บ้านใครล่ะที่ชอบไปบ่อยๆน่ะ บ้านน้ำเหนือ นั่นแหละรู้แล้วก็ดี และตลาดสดนั่นด้วยฉันจะกว้านซื้อให้หมดเลย บ้า รวยนักหรือไง ก็รวยเลยสิ รู้ไว้ซะด้วยว่ามีผัวรวย โกศลพูดทิ้งท้ายแล้วก็ไป เต๋าเดินคอตกกลับมาที่รถ พี่เต๋าเป็นอะไรครับ ไม่สบายหรือเปล่า เปล่า พอดี เจอนักเลงอะฮะ เจอนักเลงเหรอ ไหน อยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปจัดการเอง นินจาลุกขึ้น อย่าเลย มันไปแล้วแหละ พอเราไม่สู้ เขาก็เลยไป ที่หลังบอกได้นะ ฉันช่วยได้ วสุเอ่ยขึ้น ไม่รู้ว่าเต๋าไปมีเรื่องกับใครมา ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอ่ะไม่ชอบใช้กำลัง ผมพอจะประนีประนอมได้นะครับ เป็นอย่างนี้ไง นายถึงถูกรังแกบ่อยๆ ไม่เป็นไรหรอกนินจา ฉันไม่เป็นอะไร พี่เต๋าก็พูดอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย แต่ก็เห็นเจ็บตัวน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ น้องเหนือ พี่อะดูแลตัวเองได้ วสุคิดว่าสามคนนี้เป็นห่วงเป็นใยกันดีเหลือเกิน แต่ว่าหน้าตาของเต๋า นั้นดูคล้ายๆกับน้ำเหนือมาก เฮ้ย สามคนนี่มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกัน แต่เต๋าไม่ใช่พี่ใช่น้องของน้ำเหนือสักหน่อย มันก็น่าแปลก พอทานอาหารเสร็จ นินจาก็บอกว่าเพลีย อยากจะกลับบ้านเลย ทำให้วสุต้องมาส่ง โดยไม่ไปที่ไหนต่ออีก น้ำเหนือมีเวลาอยู่กับวสุน้อยมาก แถมยังโดนพี่ชายขัดคออีก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรของเขา ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยออกไปไหนกับวสุแต่ที่ไหนเล่า มันเป็นอะไรเนี่ย พอมาถึงบ้าน น้ำเหนือก็โวยวายใส่ นี่เป็นไรนินจา นายทำอย่างนี้หมายความว่ายังไง ไม่ได้ว่ายังไง ฉันทำอะไรผิดแล้วก็แค่เป็นห่วงน้องชาย ฉันห่วง ถ้าเกิดหมอนั่นคิดไม่ดีไม่ร้าย จับนายทำเมียปั้มอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไง ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ฉันก็แค่ ดูใจกันเท่านั้นแหละ ดูใจอะไรกัน แกน่ะแทบจะถวายตัวให้เขาแล้วไอ้เหนือ เฮ้ย รู้ได้ไง ยังไม่เคยบอกใครเลยนะ มองหน้าก็รู้แล้ว เออ เฮ้ย แต่เมื่อกี้ฉันพูดเล่นนะ แกเอาจริงเหรอเนี่ยไอ้เหนือ เอ้ยก็ ก็จริงดิ หล่อๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคนอื่นแย่งไปจะทำยังไงอ่ะ เฮ้ย ให้ตายเถอะ ไอ้หมอเนี่ยมันน่ากลัว มันไม่ใช่คนธรรมดา มันเป็น เป็นอะไรหรอ นินจาหยุดพูดทันที กลัวว่าน้องจะเสียใจ ถ้าน้องรู้ว่าวสุเป็นมาเฟีย ยังจะชอบอยู่ไหม และ วสุทำร้ายเขาเนี่ย ถ้ารู้ขึ้นมาน้ำเหนือจะทำยังไง เขาเดาไม่ออกเลยจริงๆ เอ้า พูดมาสิ คุณวสุเขาเป็นอะไร เออ ก็เป็นคนที่แกชอบไง เฮ้ย ฉันไปนอนดีกว่า เหนื่อยชะมัดเลย ทางด้านเต่าเองก็กลับมาที่ห้องเช่า เจอโกศล เข้ามาอยู่ในห้อง เฮ้ย นายเข้ามาได้ไงเนี่ย ก็ ก็เดินเข้ามาน่ะสิ เข้ามาทางประตูนะ ไม่ได้ปีนทางหน้าต่าง ฉันรู้แล้ว แต่ห้องฉันล็อก เฮ้ย ก็แค่ กุญแจเก่าๆดอกนึง ไม่ได้ยากอะไรสำหรับฉันเลย แล้วนายทำมาหนึ่งมาอีกเนี่ย เรานัดกันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ จะมากินข้าวด้วย น่ะ ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วไงอ่ะ ก็ไปใส่จานสิ มานั่งกินด้วยกันนี่ ไป ก็ได้ เตาที่กินอิ่มมาแล้วต้องฝืนใจกินอาหารที่โกศลเอามาให้อีก เจ้าหมอนี่ก็มารอเขาทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่เนี่ยนะ เออ ก็อดทนดีเหมือนกัน กินเยอะๆ นี่ฉันเพิ่งกินอาหารมาจากร้านอาหารนะ แล้วก็อาหารทะเลที่ฉันชอบด้วย ก็เลยกินมาเยอะ นายจะบังคับให้ฉันกินอีกได้ยังไง ใครจะกินเข้าไปได้ จะกินไม่กิน กินก็ได้ ฝืนกินไม่กี่คำก็ต้องวางช้อน ซึ่งโกศลก็อมยิ้ม อืม เขารู้แหละ ว่าการกระทำของเขานั้นมันทำให้เต๋าโกรธ แต่เขาก็อยากจะทำ อย่างน้อยๆก็ได้มีเรื่องคุยกัน เขากับเต๋าจะมีวันคุยดีกันได้เหรอ นอกจากการข่มขู่เท่านั้น เต๋าอย่างน่ารัก ยิ่งเขาได้เป็นเมียแล้ว ไม่รู้ทำไม อยากตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้า และมีเต๋าอยู่ในอ้อมแขน อยากมองหน้าเมียและอรุณสวัสดิ์ทุกวัน เฮ้ย เมื่อไหร่วันนั้นมันจะเป็นจริง โกศลมองหน้าของเต๋าอยู่นาน เต๋าเรียกตั้งหลายคำก็ไม่ได้ยิน